โรงเรียนบ้านตะกุดไผ่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนครูและบุคลากร สิบเก้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการรุ่งทิพย์สกุลนี แบบถอดบทเรียนวิธีปฏิบัติที่ดี การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การบริหารจัดการส่งเสริมสนับสนุนด้านการอ่านของผู้เรียน หนึ่ง สนับสนุนโครงการด้านเวลา งบประมาณ สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ สอง ส่งเสริมให้ครูได้มีการพัฒนาตนเองในการอบรม พัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม สาม นิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครู พร้อมให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สี่ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากร นางรัติกร ตั้งวีระพรพงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตะกุดไผ่ ปฏิบัติหน้าที่การสอน สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการอ่านของผู้เรียน หนึ่ง ตรวจสอบความรู้พื้นฐานของผู้เรียน สอง เตรียมความพร้อม การอ่าน การเขียนของผู้เรียน อ่านออกเสียงพยัญชนะ อ่านออกเสียงสระ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการทบทวนเนื้อหาเก่าก่อนเรียนทุกครั้ง จัดทำบัญชีคำให้เป็นรูปเล่ม ให้นักเรียนฝึกอ่านและทบทวน มีการใช้สื่อการเรียนการสอน เกม เพลง เทคนิคการสอน และเทคโนโลยีที่หลากหลาย พร้อมทั้งได้ใช้เทคนิค บี บี แอล เข้ามาช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ หนึ่ง Warm up เตรียมความพร้อม สอง Present นำเสนอ สาม Learn Practice เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ สี่ Summary สรุปความรู้ ห้า Apply ประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกและไม่เบื่อในการเรียนรู้ในระหว่างการสอนนั้นก็จะประเมินการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนควบคู่ไปด้วย อ่านและเขียนแจกลูกสะกดคำ อ่านออกเสียง อ่านผสมคำ อ่านคำศัพท์ อ่านคำที่มีตัวสะกด เขียนตามคำบอก แต่งประโยค สี่ ติดตามการอ่านของผู้เรียนที่บ้านจากผู้ปกครอง โดยตั้งกลุ่มไลน์เพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง กิจกรรมส่งเสริมด้านการอ่านของผู้เรียน หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง โครงการอ่าน การเขียน คิดคำนวณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อยกระดับของนักเรียนในด้านการอ่าน การเขียน คิดคำนวณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม โครงการนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ สามารถนำเทคนิควิธีการต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้